คลิปนี้อาจจะทำให้ทุกท่านผิดหวังไม่มากก็น้อย เพราะผมก็ผิดหวังครับ
สวัสดีครับผม ทุกท่านครับ อยู่กับช่องจักรวาลบ้านทุ่งครับผม เช่นเคยครับ วันนี้ อากาศร้อนๆครับ ดูบรรยากาศครับผม ทุ่งนา วันนี้เลาะบ้านเลยครับ แถวบ้าน ออกมาหาอ่อยข้าวครับ ยิงหนูเหมือนเดิมครับผม วันนี้มีจังหวะช่วงว่างครับ ก็เลยเดี๋ยวจะทำคลิปวันนี้จะทำแบบจัดเต็มเลยครับ <coughs> หมายยังอยู่แถวบ้านเหมือนเดิมครับผม เพราะว่าผมขี่รถวนหาตามแถวนี้แล้วครับ ไม่ค่อยมี น่าจะหมายนี้น่าจะคือสุดแล้ว แล้วก็มีรอยคนอ่อยไปแล้วครับ เราก็จะมาซ้ำอ่อยเก่าเขาเหมือนเดิมครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องจักรวาลบ้านทุ่งนะครับ รู้สึกว่าการกองข้าวยิงหนูจะมีคนสนใจเยอะนะครับ เยอะกว่าคลิปอื่นๆเลย หลายๆคลิปเลยนะครับ ดูจากหลังบ้านมานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบคลิปผมนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ หรือว่าท่านที่แวะผ่านเข้ามาดู อาจจะไม่ได้กดติดตามก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้เข้า 500 ซับเร็วๆนะครับ แดดร้อนมากครับ วันนี้กี่องศาไม่รู้ แต่ก็ร้อนอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูที่ถางอีกต่อไปแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะพอแล้วประมาณนึง เดี๋ยวผมจะกองใกล้ๆตรงนี้อีกสัก 2-3 กองนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ โอ้ย เหนื่อยเลยครับ นี่หมายครับผม หมายสวยอยู่ครับ เป็นร่องข้างสวน ฝั่งนี้เป็นนาครับ ร่องรอยเยอะอยู่ครับผม แล้วก็มาซ้ำอ่อยเขาเนี่ย นี่ครับ เลี่ยมๆเตียนๆเลย อาจจะไม่ใช่หนูใหญ่หรอกครับ มันโผล่เข้าไป ก็จะซ้ำของเขานี่แหละครับ ซ้ำบ้างถางเองบ้างครับ จะเป็นลมแล้ว โห ร้อนมาก เหลืออีกหน่อยนึงครับตรงนี้ แล้วก็นู่นครับ ยาวไปนู่นเลย <sighs> ร้อนมาก ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ จักรวาลบ้านทุ่งครับ คลิปนี้จะจัดเต็มให้ชมครับผม ไปครับ นี่ครับผม อันนี้ไม่ใช่อ่อยเก่าครับ แต่ก็เป็นเส้นเดียวกันครับ แต่งโพรงเอาครับสวยๆนี่ เข้าไปข้างใน แล้วก็เดี๋ยวถากทางนิดนึงครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางเดินครับข้างๆไม่ได้ถากแล้วครับ เดี๋ยวกลางคืนน้ำค้างลงมันก็จะ เดินไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่แล้วครับตรงนี้ ปึ๊บเดินมา เนี่ยจะต้องขึ้นนิดนึงครับ นี่ ผมจะไม่อ่อยไกลแล้วนะครับ คลิปที่แล้วยิงผิดไปหลายตัวเลย โอ้ทรมาน ไป เดี๋ยวทำต่อครับผม ไปครับ นี่ครับผม ไม้สวยๆอีกหนึ่งไม้ครับนี่ ข้างนาครับอันนี้ก็เป็นร่องน้ำเหมือนเดิมครับแต่แห้งแล้ว ป่าหญ้าคาหญ้า แฝกหรือเปล่าอันนี้ข้างสระเขาครับ นี่ อันนี้ ไม่ใช่รอยเก่าครับแต่ว่า มันมีโพรงมีทางหนูอยู่ครับ ก็เลยเดี๋ยวกองตรงนี้แหละ กองแรกของฝั่งนี้ เมื่อกี้จากนู่นครับ นู่น ดูครับ นู่นไปจนถึงนู่นครับถนน ผมลงมา มานี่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  มานี่แล้วก็จะ วนกลับไปนี่ขึ้นถนนคืน โอ้โห เต็มไม่เต็มครับ ไม่เต็มก็ต้องเต็ม ไปเดี๋ยวรีบกอง รีบไปครับผม ไปครับผม ได้เวลา ลุยเดินหยอดครับ ได้หลายอยู่ครับไม่ได้นับเลยแต่กองเยอะอยู่ครับ น่าจะได้สัก30อยู่ครับผม กองถี่บ้างห่างบ้างครับ ตอนนี้เวลาประมาณสักเกือบ4 โมงแล้วครับผม ออกมาตั้งแต่บ่าย 2โหแค่หย่อมเดียวเวิ้งนี้ก็ เดินไกลอยู่ครับยังมีอีก ผมอาจจะไม่ได้ไปตรงที่ อีกที่หนึ่งที่บอกนะครับ เดี๋ยวจะ หาอ่อยข้างถนนแล้วก็ หมายเก่าตรงนี้ที่คลิปที่แล้วครับ ข้างทางหนูครัวไซส์สวยๆอยู่ครับยังมีเหลือ อาจจะถ้าข้าวเหลือจะไปหยอดไว้ครับนี่ เดี๋ยวดู ข้าวอ่อยผมครับ โอ้ยกองนี่ก็ นี่ครับอุปกรณ์หยอด ตอนแรกผมทำใหญ่กว่านี้ครับวันนี้ไม่มีแกบก็เลยตัดเล็กหน่อย นิดนึง นี่ครับ ข้าว ผสมรำครับ แล้วก็ 40 ดีกรี ให้มันหอมๆหน่อยครับ กันมดด้วยครับผม ไป เดินหยอดครับ ตอนเดินหยอดอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ชมครับ นี่แหละโพรงผมก็ทำง่ายๆอย่างนี้แหละ รอยเก่าๆเขา เนี่ย ต่อไปก็อยู่แค่ตรงนี้ครับ ใกล้ๆ มีใกล้กว่านี้ก็มีครับ วาหนึ่งก็มี ผมไม่ได้ซีเรียสใกล้ไกลครับ เน้นเยอะ ได้ลุ้นเยอะครับผม ไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ได้อยู่ครับ ยอดเราประมาณสัก 50 กองนี่นะครับ 50 เศษๆ เหนื่อยมาก ข้าวเหลือครับ เดี๋ยวจะเอาไปหย่อนไว้ข้างทางอีกสักหน่อยนึงครับ ได้หยุดงานแล้ว คืนนี้เอาให้คุ้มครับผม ดูว่าจะหมานไม่หมานยังไง คอยติดตามกันด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ช่องจักรวาลบ้านทุ่งครับผม ไปครับ เตรียมตัว อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จักรวาลบ้านทุ่งครับ วันนี้จะจัดคลิปแจ่มๆให้ทุกคนได้ดูครับ เดี๋ยวจะถ่ายแบบดีๆครับ รอบนี้เอาช็อตยิง เน้นเอาช็อตยิงนะครับ 50 กอง 50 กว่ากองนี่แหละครับ น่าจะพอมีลุ้นครับผม รอบนี้จะเป็นยังไง ผมถนัดใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ เพราะว่ามันเบาครับ ใส่รองเท้าบูทเดินไม่ไหวครับ หนัก ใหญ่เกิน แต่ถ้ารกมากๆก็ต้องรองเท้าบูทนะครับ นี้มันไม่ได้รกมากก็รองเท้าผ้าใบครับ หรือถ้าตามถนนนี่ผมบางทีรองเท้าแตะเลยนะครับ เดิน แต่ต้องดูขาดีๆนะครับ ต้องระวังดีๆครับผม ไป เดี๋ยวค่อยไปชมตอนออกเลยครับ หนูสิงเข้านะครับผม หนูน้อย
ยิงไม่ทันครับ เฮ้ย ไม่โดน หนูขยับออกครับผม เฮ้ย ตัวแรกก็พลาดเลย ตัวใหญ่ด้วย ไปครับ ไปต่อครับผม ยิงผิดอีกแล้วครับ โอ้ย ไกลเกินครับ โอ้ย แย่แล้ว สองคลิปแล้วผม ยิงไม่ถูก โอ้ย สองตัวแล้ว ไปครับ ไปต่อครับผม
ไปครับผม รอบที่สองครับ เฮ้ยรอบแรกยิงผิดไป2ตัวครับผม ผมเอาเปมานอนครับ นอนเล่นรอครับ ตอนนี้เวลา น่าจะ3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 9 นาทีครับผม ห่างนานอยู่ รอบแรกหนูเข้าแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้สักตัว ไปเดี๋ยวไปรอบนี้ครับ รอบนี้ใส่รองเท้าบูทครับผม รองเท้าผ้าใบไม่ไหวครับ เบาก็จริงครับ แต่ว่า เดินเสียงดังมากครับ ไปลุ้นกันครับผม รอบที่2ครับ มีตัวอยู่ครับ เมื่อกี้กอง ข้างทางครับ เป็นหนูท้องขาว บักกระโปกใหญ่ครับผม ก็เลย ไม่ยิงครับ มันตัวไม่ใหญ่มากครับ ไป เดี๋ยวไป หมายทุ่งนาครับ เป็น 40-50 กองครับ เยอะอยู่ รอบนี้จะพยายามไม่พลาดครับผม ไปครับ เรียบร้อยครับผม ตัวนี้เล็งอยู่นานครับ มันไม่โผล่สักทีครับผม เดินมาจังหวะแรกเห็นเต็มตัวครับ แต่ว่า มันหนีครับ หนีออกไปข้างๆนิดนึงครับ ผมก็เลย ยืนจ่อไฟรอครับ ได้ยินเสียงแคกๆๆๆมันค่อยๆเข้ามาเข้ามาครับ โผล่มาแค่จมูก นิดเดียวครับ โผล่มา เท่าที่ผมเล็งนะครับ เล็งตั้งนานครับ รอจังหวะมันเข้ามาเยอะๆครับ ไม่เยอะสักทีครับ ก็เลย กะว่าน่าจะถูกครับ ก็เลยลั่นไปเลยครับผม มาแล้วครับ แต้มแรก โอ้โห จนจะถอดใจแล้วครับ 4 ทุ่มแล้วครับ แทบถอดใจจริงๆครับวันนี้ ท้อเลยครับ ทำมาทั้งวันครับ เพิ่งจะได้หนูครับ ไปตรงนู้นก็หนูเข้า2ตัวหนูครัว หนีครับ ไม่เข้าอีกเลยครับผม โอ้ ได้ละ1ตัวครับ คลิปนี้ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ เปิดมายาวเลยครับ มา ไม่รู้จะสุดแค่นี้หรือเปล่า เดี๋ยวจะดูอีกทีครับผม โอ้โห เดินยับครับ หลายกอง ไปครับผม ไปกันต่อครับ มาแล้ว 1แต้ม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จักรวาลบ้านทุ่งครับผม ไปครับ จังหวะหากินไม่หมานครับผม เฮ้ย เจอหนูน้อยก็ปล่อยไปครับ หนูเล็กเราก็ปล่อยไปครับผม หนูใหญ่ค่อยยิง
ความไม่หมานมาเยือนครับผม คลิปนี้ต้องขออภัย FC ครับ มันไม่รู้จะทำไงครับ จะอยู่ต่อก็ ไม่รู้จะยังไงครับผม เพราะว่าหนูไม่ค่อยเข้าครับ เข้าน้อยมาก แล้วก็เห็นตัวหนูเล็กๆครับ ถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆครับ ถือว่าไม่ค่อยคุ้มครับกลางวันที่ทำมาโหเกือบเป็นลมใครแต่ว่าแบบว่าทำไมไม่ไปต่อให้มันสุด ก็ สุดไม่ไหวจริงๆครับ จังหวะนี้กำลังใจหายหมดครับ หนูไม่ค่อยเข้า อาจจะไปเข้าช่วงเช้าก็ไม่แน่ใจครับ แต่ผมมาอยู่ไม่ถึงเช้าแน่นอนครับผม รอบแรกรอบสองเงียบเลยคือน่าจะต้องถอยแล้วครับ วันนี้ ก็พอได้ย่างครับ ตอนเช้าตัวหนึ่งผิดหวังครับ ผิดหวังกับตัวเองด้วยครับ คลิปนี้แต่ผมก็จะลงนะครับ หากินมันก็มีหมานบ้างไม่หมานบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาซ้ำแน่นอนครับ หมายนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูว่ากองข้าวมันจะเสียหายไปแค่ไหนครับ นี่ครับผม ผลงานเรา วันนี้ หนึ่งแต้มถ้วนครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปผมนะครับ คลิปนี้อาจจะทำให้ทุกท่านผิดหวังไม่มากก็น้อย เพราะผมก็ผิดหวังครับ แต่วันนี้ต้องถอยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จักรวาลบ้านทุ่งครับ ฤดูหาหนู ตอนนี้น่าจะปลายแล้ว ผมเริ่มรู้สึกไม่หมานแล้วครับ อาจจะต้องเปลี่ยนไปแนวอื่นละ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้กลับบ้านนอนครับผม พักผ่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม